ครับสวัสดีครับ วันนี้สั้นๆนะครับเราจะมาสรุป เรื่องฮิ้ว เพราะหลายท่านสับสนว่าเอ๊ะไอ้1 2 3 4มันคืออะไรเอาง่ายๆเลย ฮิ้วหนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยนะฮะฮิ้วเนี่ยมันทำมาจาก การสกัดเปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปู แกนปลาหมึก เอาส่วนที่เรียกว่า ไคโตซาน เป็นผงฝรั่งมันเรียกโพลิเมอร์แปลว่าฟิล์ม แล้วก็ห่วงโซ่ของมันจะไม่เท่ากัน สั้นยาวไม่เท่ากันมันเหมาะสำหรับแต่ละอย่าง อย่างฮิ้วหนึ่งเนี่ย มันมีคุณสมบัติพิเศษคือ1สร้างภูมิต้านทานให้กับพืช 2เพิ่ม การ ดูดซึมและกินอาหารของพืช 3มันช่วยปกป้อง เรื่องของเชื้อโรคเชื้อราให้พืชเพราะมันไปล็อกเชื้อไม่ให้ขยาย 4เนื่องจากตัวมันน่ะ เป็นพวก เปลือกกุ้งเปลือกหอยเปลือกปูแกนปลาหมึกพวกนี้กลิ่นมันจะคล้ายๆกับปีกของพวกแมลง แมลงจะไม่ชอบเห็นไหมฮะ4ประโยชน์นี้ ถามว่าเวลาใช้ เพียวๆก็ได้20 ซีซีฉีดพืชจะแข็งแรง แต่ถ้าจะให้ดีท่านผสมกับปุ๋ยน้ำก็ได้ปุ๋ยน้ำ301ก็ได้ปุ๋ยพัดวันก็ได้นะครับ2ตัวนี้เข้ากันดีมาก นะอันนี้คือฮิ้วหนึ่งใช้กับพืช ได้ตั้งแต่เล็กจนโต ฮิ้วสอง เป็นอีกสูตรหนึ่งซึ่งทำลายเชื้อโรคในท่อลำเลียงอาหารสำหรับไม้ใหญ่ไม้เล็กแล้วแต่ที่เป็นใบจุดใบด่างที่เป็นโรคอะฮะ ใช้ได้เลย ตัวนี้ใช้กับแอคมิกาดดีมากแอคมิกาดมันเป็นสมุนไพร สำหรับทำลายเชื้อโรคแต่ตัวนี้มันช่วยป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ทำลายเชื้อโรคในท่อลำเลียงอาหารกับภายนอกด้วยนะตัวนี้ รูปเป็นยางก็จริงแต่ต้นไม้ได้ทุกชนิดอันนี้สำหรับ พืชที่เป็นโรคนะ ฮิวสองครับ หรือบางคนบอกไม่เป็นได้ไหมได้ครับ <laughs> ก็ใช้ได้สองตัวเนี้ย ไม่ต้องผสมกันหรอกครับแยกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ฮิวสาม สำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิดนะตั้งแต่ปลาตู้เลยนะฮะปลาบ่อเล็กๆที่ ปลาคงปลาคาร์ฟใส่เข้าไป ตัวนี้คุณสมบัติคือหนึ่ง ทำให้น้ำไม่เน่าเสียเพิ่มออกซิเจนในน้ำทำให้สารแขวนลอยในน้ำตกตะกอน และ ในบ่อหนึ่งอ่ะ1 ลิตรเนี่ยใส่ได้1 ไร่ ได้กับบ่อเลี้ยงทุกชนิดผสมอาหารให้สัตว์น้ำกินได้ทุกชนิด